ฉะนั้นเวลาที่บุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยจะจำแนกได้ดี ตรงนี้เนี่ยเป็นความพิเศษด้วยนะโยมนะ อภิธรรมเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจพระสูตรได้ง่ายด้วย แล้วเกิดความศรัทธาด้วย โยม สวดมนต์เวลาสวดมนต์แปลนะ แต่มาเคยสวดมนต์แปลแต่ไม่รู้ความหมาย สวดมนต์ตรงตรงว่ายะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิเป็นต้นตรงนั้นน่ะ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ พอสวดไปสวดไปเรารู้แต่ว่าพระอริยบุคคลสี่คู่แปดบุคคลแต่ไม่รู้ว่าสี่คู่คือใคร แปดบุคคลคือใครแต่พอได้เรียนอภิธรรม สี่คู่คือโสดาบันหนึ่งคู่สกทาคามีหนึ่งคู่อนาคามีหนึ่งคู่อรหันต์หนึ่งคู่และก็แยกเป็นโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตมรรคอรหัตผลบุคคล เลยเข้าใจเลย นะทั้งๆที่เราสวดมนต์โดยเฉพาะในทชักสูตร ก็มีคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์อยู่ในนั้น แปลได้ รู้ตัวเลขแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้คือ ทำให้เรารู้ได้โดยการนับจำนวนตามที่ท่านอธิบายไว้แม้จะยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยะก็ตามแต่มันได้ความรู้สึก รู้สึกเบิกบานใจ นะ พอเข้าใจมันก็รู้สึกดีอะแทนที่เราจะจำเอาว่าแบบนี้แบบนี้แต่เรารู้รายละเอียด งั้นเกี่ยวกับเรื่องของการนับจำนวนในที่นี้นะที่พระองค์ตรัสไว้ เกี่ยวกับพระสงฆ์มีอยู่สองความหมายความหมายแรกคือแปดบุคคล ที่สัตบุรุษสรรเสริญพออีกความหมายหนึ่งนะท่านใช้คำว่าอัฏฐสตังเป็นการนับจำนวนคณนะปริเฉโทนะเป็นการนับจำนวน นะคำว่าอัฏฐสตังเนี่ยเป็นการนับจำนวนของสัตว์เหล่านั้น
ขอโอกาสผม
คือบุคคลเหล่านั้นครับ
ผมเห็นความต่างนิดหนึ่งเขาเขียนติดกันพอตอนเขาแปลว่าร้อยแปดแต่ตอนที่ที่เราแปลว่าแปดเนี่ยมันจะเขียนแยก
ใช่ เขียนแยก
ผมเพิ่งสังเกตนะครับ
อ่า ก็คือในคราวที่พูดถึงร้อยแปดเนี่ยก็มี โสดาบันบุคคลมีอยู่สามจำพวก เอกพีชีโกลังโกละสัตตคตุปรมะอันนี้มีอยู่หลายที่โยม เกี่ยวกับโสดาบันบุคคลถ้าเราอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของบุคคล ก็ศึกษาในอภิธรรมได้ แต่มีอยู่คัมภีร์เดียวที่พูดถึงบุคคลพูดถึงบัญญัติคัมภีร์ไหนอาจารย์หมอ บุคคลบัญญัตินะฮะบุคคลบัญญัติหนึ่งในนั้นก็จะมีการกล่าวถึงพระโสดาบัน
และบัญญัติครับ
เอกพีชีก็คือ ตายแล้วเกิดอีกครั้งเดียวจะมีปฏิสนธิแค่ครั้งเดียว ตายจากอัตภาพชาตินั้นๆจะมีปฏิสนธิอีกครั้งเดียว ถ้าโกลังโกละก็คือมีการเกิดขึ้นอีก สองสาม ตระกูล คำว่า สองสาม ตระกูลท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาว่าเป็นความสละสลวยเป็นหัวข้อของเทศนา แต่บุคคลผู้เป็นโกลังโกละบุคคลสามารถเกิดได้อีก สองถึงหก ชาติ สองถึงหก ชาติหมายความว่ามีปฏิสนธิอีก สองถึงหก ครั้ง ส่วนสัตตคตุปรมะเนี่ยเป็น พระโสดาบันที่เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในกามภูมิเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยเป็นไป เจ็ดวาระไม่มีภพที่แปดไม่มีชาติที่แปด นี่สำหรับพระ โสดาบัน ซึ่งจะต่างจาก สกทาคามี สกทาคามีเนี่ยผู้มาสู่โลกนี้อีกคราวเดียว ก็มาเกิดอีกคราวเดียวเหมือนกันมีปฏิสนธิคราวเดียวเหมือนกัน แล้วทำไมจึง มีความเหมือนกับเอกพีชีที่เป็นพระโสดาบันสกทาคามีที่ท่านกล่าวไว้ก็คือ เป็นพระโสดาบัน ในโลกนี้ และตนเองก็เจริญ เจริญอะไรนะอาจารย์หมอ ที่จะเป็นพระสกทาคามีต้องเจริญอะไรต่อ
สกทาคามีมรรค
อ่าต้องก็เจริญวิปัสสนานั่นแหละ
เจริญวิปัสสนา
เจริญวิปัสสนานั่นแหละเพื่อกระทำสกทาคามีให้แจ้ง พอเป็นพระสกทาคามีไม่สามารถที่จะเจริญ คุณวิเศษให้ยิ่งขึ้นไปอีกคืออนาคามีมรรคอรหัตมรรคเนี่ยยังไม่สามารถ ก็อยู่ในฐานะเป็นพระสกทาคามีบุคคลตายจากอัตภาพโลกนี้จาก มนุษยโลก ไปเกิดในเทวโลก
โลก
ก็ยังไม่สามารถขนขวายเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ปรินิพพานในเทวโลกนั้นได้แล้วก็กลับมาถือปฏิสนธิในโลกนี้อีกคราวเดียวคราวนี้จะสามารถเจริญมรรคเบื้องบนให้เกิดขึ้นได้เจริญอนาคามีมรรคอรหัตมรรคให้เกิดขึ้นแล้วก็ปรินิพพานอันนี้คือความแตกต่างของสกทาคามีกับเอกพีชีเอกพีชี
อ๋อ
ตายแล้วเกิดมีปฏิสนธิอีกคราวเดียว
คราวเดียว
แต่ สกทาคามีมีปฏิสนธิ
อ๋อ
สองครั้ง
ต้องไปเกิดในเทวโลกก่อน
ต้องไปเกิดในเทวโลกก่อนและย้อนกลับมา
แล้วกลับมาสู่โลกมนุษย์
ซึ่งสกทาคามีเนี่ยท่านแสดงไว้อยู่ห้าในแต่นี้พูดเฉพาะที่ ตายจากมนุษยโลกไปเกิดในเทวโลกตายจากเทวโลกมาเกิดใน มนุษยโลก แล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลปรินิพพานไป ส่วนพระสกทาคามีสามจำพวก ท่านจะไล่ไปก่อนนะอันนี้มีกี่พวกกี่พวกแล้วพอรวมไปรวมมามีร้อยแปด
ต้องลุ้นนะครับต้องลุ้น
ร้อยแปดนี่เฉพาะในตรงนี้นะ
ต้องลุ้น
ถ้าเอาไปเทียบกับที่อื่นอีกมันมีความต่างกันนะ เพราะว่าในที่นี้พูดถึงอนาคามีจำนวนเท่านี้ พอในคัมภีร์อื่นพูดถึงอนาคามีอีกจำนวนหนึ่ง ฉะนั้นจะต้องดูว่าสูตรนี้เนี่ยว่าไว้อธิบายไว้อย่างนี้อย่าดูแค่ตรงนี้แล้วไปเหมารวมว่า
อ๋อ ครับ
อนาคามีหรือพระอริยบุคคลจะต้องมีจำนวนเท่านี้เท่านั้น
ครับ ผมจะรอลุ้นว่าจะนับได้ร้อยแปดและอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พระสกทาคามีสามพวกบรรลุผลในกามภพรูปภพและอรูปภพ ก็คือ เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระโสดาบัน บรรลุเป็นสกทาคามีอยู่ในกามภพ ในกามสุคติภูมิเจ็ด กามภูมิเนี่ยมีเท่าไหร่ฮะที่เกิดของสัตว์
กามภูมิมีสิบ สิบเอ็ดครับอาจารย์
สิบเอ็ดและทำไมผู้ที่จะบรรลุ สกทาคามีมีแค่อยู่ในสุคติภูมิเจ็ด
พอจะ ท่านเป็นอริยบุคคลแล้วท่านจะไม่ไปปฏิสนธิใน ทุก อบายสี่ครับอาจารย์
ใช่ ผู้ที่ปฏิสนธิในอบายเนี่ยไม่มีโอกาสเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคล
ฮะ อ่าไม่ว่าจะวิปัสสนา ครับครับ
จะต้องเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาที่เป็นติเหตุกะบุคคลเท่านั้น
บุคคล ครับครับ
แต่ติเหตุกะบุคคลผู้ที่มีปัญญาตั้งแต่ปฏิสนธิไม่ได้หมายความว่าจะสามารถนะแต่เขามี เขามีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้บรรลุได้ ไม่ได้หมายความว่าติเหตุกะบุคคลจะบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีได้ทั้งหมด แต่บุคคลผู้บรรลุเป็นพระโสดาบันหรือสกทาคามีได้ต้องเป็นติเหตุกะบุคคล
อืม ต้องเป็นเทตุกะบุคคล
ติเหตุกะบุคคลไม่จำเป็นต้องเจริญ วิปัสสนาได้ มรรคผลนิพพาน เพราะในสมัยพุทธกาลที่ พระองค์ตรัสถึงพระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นติเหตุกะบุคคลนะโยมนะ เพราะพระองค์ตรัสว่าถ้าหากว่าไม่ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีโอกาส ที่จะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แสดงว่าท่านเป็นติเหตุกะบุคคล แต่ว่าท่านทำเหตุตัดอุปนิสัยแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานทำปิตุฆาตนะก็เลยหมดสิทธิ์ ส่วนในรูปภพ ผู้ที่เป็นพระสกทาคามีนะในรูปภพก็คือพวกรูปพรหม รูปพรหมเนี่ย กี่จำพวกที่สามารถ เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระสกทาคามีได้ รูปภพ ตัดไปหกจารย์หมอ
ต้องตัดไปหก มีทั้งหมด เอ่อสิบสิบครับอาจารย์
มีสิบใช่ไหม
ครับมีสิบ
มีอะไรบ้างก็คือปฐมฌานภูมิสาม
อาจารย์ภูมิสาม เว
น่านน่าน
เวหพลาครับ
อาจารย์บอกเก้าเดี๋ยวอาจารย์หมอจะนับให้ครบครบสิบเลยอ้าวอาจารย์หมอนับเลย
มีปฐมฌานภูมิก็ปาริ
ปฐมฌานภูมิสาม
สามแล้วก็ทุติยฌานภูมิสาม
เป็นหก
แล้วก็ตติยฌานภูมิสามแล้วก็
เป็นเก้า
เวหพละเวหพลาครับอาจารย์
อีกหนึ่งนี่อาจารย์หมอนับไปหาพลาอีกหนึ่ง
ครับ
เป็นจตุตฌานภูมินิเวหพลาอีกหนึ่ง ก็เลยเป็นสิบฮะ เพราะว่าเว้นอสัญญีสัตว์ อสัญญีสัตตภพหนึ่งแล้วก็สุทธาวาสภูมิห้า เพราะว่ารูปภูมิมีสิบหก ใช่ไหมฮะเว้นไปหก ก็เหลือสิบ
ก็เลยเหลือสิบ ครับ
แต่ แต่พระอาจารย์บอกพอสุทธาวาส พระอาจารย์ ครับ
สงสัยหน่อยหนึ่ง
โอ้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 
อุ้ย
หักอีกแล้วเก้าอี้
โทษทีนะครับขอโทษนะครับ
สัพเพสังขาราอนิจจา
เป็น เป็น
สังขารไม่เที่ยงจริงๆ
เป็นเป็นเป็นรูปที่สามนะครับอาจารย์
คือ
เหรอ
ที่หงายหลังอย่างเงี้ย
คือ
แสดงว่า
นะครับ อาจารย์ต้องนั่งระวังนะครับ
ของเก่า
อาจารย์อาจารย์ต้องสอนเลยฮะ
ของเก่ามาก
ถ้าถ้าอาจารย์ได้เสียงเสียงเอี๊ยดนิดนึงอาจารย์ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันพร้อมจะหัก
ไม่เป็นไร ได้ได้ได้
อาจารย์ต้องสอนเลยฮะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์ต้องสอน มัน
เอ่อไอ้นี่แหละเราไม่ได้ขยับบ่อย
มันกรอบจริงๆครับอาจารย์ ถ้าได้ยินเสียงเอี๊ยดอาร์ตอาจารย์ต้องระวังนะครับมันจะนำมาก่อนด้วยเสียงเอี๊ยดอาร์ต
อ๋อ ได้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 
ตอนนี้
ผมเองเคยเป็นมาแล้ว
เหรอ
อันนี้หัก
มี มีหน่อยนึงนะครับอาจารย์ก็คือเมื่อครู่เพื่ออาจารย์แสดงว่า เอกพีชีโสดาบันเนี่ยจะมีปฏิสนธิครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นสกทาคามีประเภทที่กลับมาเกิด ในมนุษย์อีกเนี่ยจะมีปฏิสนธิสองครั้ง ก็เลยสงสัยว่าตกลงอินทรีย์ของใครแก่กล้ากว่ากันครับ
อินทรีย์อินทรีย์ใครแก่กล้ากว่ากัน
ระหว่างโสดาบันเอกพีชีปฏิสนธิครั้งเดียวกับพระสกทาคามีปฏิสนธิสองครั้ง
อ๋อ สกทาคามีแล้วฮะ สกทาคามีบุคคลนั่นแหละครับอาจารย์ เพียงแต่ว่าผู้ที่เป็น พระโสดาบัน ที่เรียกว่าเอกพีชีก็ดีที่เรียกว่า โกลังโกละก็ดีที่เรียกว่าสัตตคตุปรมะก็ดี นะ บุคคลนั้น ก็เป็นผู้ที่มีมรรคเบื้องบนนั่นแหละเป็นตัวกำหนด ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามสามารถกระทำให้มรรคเบื้องบนเกิดขึ้น ได้เร็วแล้วก็ปรินิพพานก่อนผู้นั้นก็ชื่อว่าเอกพีชี ผู้ใดก็ตามที่ มีกำลังทำให้มรรคเบื้องบนเกิดขึ้นเป็นไปช้ากว่านั้น คืออีกสองสามชาติหรือหกชาติเป็นอย่างยิ่งจะได้บรรลุนั่นก็เป็นโกลังโกละ ส่วน ผู้ที่มี การกระทำมรรคเบื้องบนให้เกิดขึ้นได้ช้ากว่าพวกอันนี้ก็เป็นสัตตคตุปรมะเพราะว่าโดยอินทรีย์ จะต้องเทียบเฉพาะโสดาบันกับโสดาบันสกทาคามีกับสตสกทาคามี อนาคามีกับอนาคามีไม่งั้นก็จะไปเทียบอีกว่าเอ้าโสดาบันบุคคลน่ะเอกพีชีเกิดขึ้น แค่คราวเดียวแล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุพระนิพพาน เดี๋ยวจะไปเทียบกับสุทธาวาสที่เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐะไปเกิดในชั้นอวิหา ไม่ไม่ปรินิพพานสักทีแล้วก็ไปชั้นสูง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 ขึ้นไป เนี่ย มันก็จะทำให้เข้าใจแบบนั้นการที่ผู้ใดผู้หนึ่งสามารถกระทำ สกทาคามีให้เกิดขึ้นในอัตภาพนั้นที่ยิ่งไปกว่า โสดาบันก็ชื่อว่ามีอินทรีย์ยิ่งกว่าโสดาบันคือเวลาที่เราพูดอินทรีย์แก่อินทรีย์กล้าต้องเทียบกับบุคคลนั้นกับบุคคลนั้น นี่ครับอาจารย์
แต่พระอริยบุคคลแต่ละขั้นก็เทียบกันได้นะครับเพราะว่าโสดาบันเนี่ยต้องอินทรีย์อ่อนกว่า
ใช่ ใช่ฮะใช่
พระสกทาคามี
ใช่ครับอาจารย์ครับ
เพียงแต่ว่าไอ้กรณีเนี้ยผมเข้าใจว่าคือพิเศษว่า ถ้าเอกปีจีเนี่ยมีอินทรีย์กล้าแล้วก็อธิษฐานมามั่นคง แต่พระสกทาคามีเนี่ยท่านยัง ยังมีอธิษฐานต้องการจะกลับมาเป็นมนุษย์อีก มีหลายท่านนะครับ ที่ท่านปรารถนาเป็นพระโสดาบันแล้วก็ขอให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก นะก็อาจจะอยู่ที่การอธิษฐานก็ได้นะ
ครับอันนี้ท่านอาจารย์เพิ่มเติม เกี่ยวกับ พระอริยบุคคลใน รูปภูมิสกทาคามีนี่มีสิบนะฮะ และอรูปภูมิอาจารย์หมอ สกทาคามีบุคคล จะมีกี่ภูมิละ ในอรูปภูมิ
มีก็มีสี่นะครับ
มีสี่นะ
ครับ
ใน อากาสานัญจายตนะภูมิก็มีในวิญญาณัญจายตนะภูมิก็มีในอากินจัญญายตนะภูมิก็มีในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิก็มี
ครับ
โสดาปฏิมาเกิดขึ้นในอรูปภูมิได้ไหมฮะ
ในอรูปภูมิไม่ได้ครับถ้าโสดาปัตติมรรค
โสดาโสดาปฏิมาเกิดขึ้นไม่ได้มีแต่โสดาปฏิผลบุคคลแต่สกทาคามีมรรค
ที่ผล ครับ
สกทาคามีผล บุคคลมีได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
งั้นผู้ที่ไปเกิดใน อรูปภูมิที่เป็นพระโสดาบันบุคคลสามารถเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระสกทาคามีได้ ฉะนั้นสกทาคามีจะมีอยู่สามพวก ในกามภพรูปภพอรูปภพแต่ไม่ได้หมายความว่ามีสามบุคคลคือมีแค่สามคนพูดง่ายๆไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่ามีได้สาม สามพวกเหล่านี้ ต่อไปนะฮะเตสเพปิจตุนังปฏิปทานังวเสนะจตุวีสติ พระโสดาบันและพระสกทาคามีเหล่านั้นทั้งหมดมียี่สิบสี่พวกโดยปฏิปทาสี่นี่มาแล้วอาจารย์หมอจากหนึ่งร้อยแปดเนี่ยเริ่มมาแล้วยี่สิบสี่ก็คือโสดาบันสามจำพวก
อืมครับ ครับ
สกทาคามีสามจำพวกรวมแล้วก็เป็นหกจำพวก
อืม พวก
หกจำพวกนั้นก็ ไปคูณกับปฏิปทาสี่ ปฏิปทาสี่มีอะไรบ้าง
มี
ทุกขาปฏิปทาทันธาปิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญา
ปฏิปทาทันธาภิญญา ปทาขิปปาภิญญาสุขาปฏิปทา
สุขาปฏิปทา ทันธาปิญญาสุขาปฏิปทา
ขาภิญญาสุขาปฏิปทา
ขิปปาปิญญา
ขิปปาภิญญา
รวมแล้วก็เป็น ยี่สิบสี่โยมหกคูณยี่สิบสี่เป็น หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ ต่อไปพระอนาคามี พระอนาคามีท่านบอกว่ามีอยู่ห้าจำพวก หนึ่งอันตราปรินิพพายี สองอุปหัจจะปรินิพพายี สามสสังขาระปรินิพพายี สี่อสังขาระปรินิพพายี ห้าอุทังโสโตอกนิฏฐคามีนี่คือห้าจำพวก ในห้าจำพวกนั้นมันมีเป็นชั้นในชั้นสุทาวาส ชั้นอวิหามี มีห้า ชั้นอตปามีห้า ชั้นสุทัสสามีห้าชั้นสุทัสสีมีห้าชั้นอกนิฏฐะมีสี่ มีห้ามีอยู่สี่ชั้น อวิหาอตปาสุทัสสาสุทัสสีห้าสี่ก็
ยี่สิบ
ยี่สิบ ในอกนิฏฐภพมีอยู่สี่
ครับ
นะเว้นอะไรไป
เป็นอุต
เว้นอุทังโสโตอกนิฏฐคามี
ครับ
หมายว่าถ้าหากว่าพระอนาคามีท่านใดก็ตามที่อยู่ในชั้นอวิหา เจริญวิปัสสนาแล้วยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านก็ตายจากอัตภาพชาตินั้นไปเกิดในภพที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนถึงอกนิฏฐภพ อย่างนี้เรียกว่าอุทังโสโตอกนิฏฐคามีแม้ในชั้นอตัปปาสุทัสสาสุทัสสีก็เช่นเดียวกันที่ไม่ได้ตายในภพของตนแต่ตายแล้วไปเกิดในอกนิฏฐภพเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพานในภพนั้นเรียกว่าอุทังโสโตอกนิฏฐคามีแต่ถ้าหากว่า ผู้ใดก็ตามเกิดในชั้นอวิหา เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ปรินิพพานในชั้นอวิหาอันนี้ไม่ใช่ อุทังโสโตอกนิฏฐคามีจะต้องเป็นประเภทณอุทังโสโตณอกนิฏฐคามี เป็นแบบนี้อันนี้มันก็จะ ทำให้เข้าใจง่ายถ้าเราไปเรียนอภิธรรมตอนนี้โยมน้ำนิรัตเข้าใจไหม งงบ้างไหม ไม่เข้าใจเลยงงไหม
เริ่มยากแล้ว
งง
อ่า
อันนี้เรากำลังอยู่ในพระสูตรนะเนี่ย แต่แต่ถ้าไม่มีอภิธรรมนี่ จะเข้าใจยาก ก็เหมือนกับว่าเราอ่านเราเจอคำเราได้ยินคำนี้คำนี้แต่เราจะไม่สามารถทำความเข้าใจได้เลยว่า มันคืออะไร เห็น แต่ทำความเข้าใจไม่ได้ว่ามันคืออะไรนั้นจึงท่านพระอาจารย์ก็เลยอยากจะให้เห็นความสำคัญว่าการเรียนพระสูตรเชื่อมโยงกับอภิธรรมและจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น การเรียนวินัย เชื่อมโยงกับอภิธรรมแล้วจะทำให้ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นในที่นี้คือเข้าใจมากกว่าเดิมจะอาจจะมากขึ้นจนกระทั่ง หายสงสัยไปเลยก็ได้อาจจะมากกว่าระดับเดิมที่เราเคยเข้าใจระดับนี้พอมีอภิธรรมเข้าไปช่วยก็เข้าใจระดับหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น งั้นเมื่อพระอนาคามี มีอีกยี่สิบสี่จึงรวมเป็น
จากเมื่อกี้
สี่สิบแปด
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่บวกยี่สิบ
โสดาบันกับสกทาคามีรวมกันเป็นยี่สิบสี่ พออนาคามีอีกยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปดละ
บวกนี้ยี่สิบ เป็นสี่สิบแปด และท่านแสดงพระอรหันต์ไว้สองจำพวก อรหันต์สุขวิปัสสกกับ สมถยานิก สุขวิปัสสกะกับสมถยานิก ซึ่งพระอรหันต์พอว่าไปมีเยอะแต่ในที่นี้ว่าแค่นี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ศึกษาแต่ละสูตรแต่ละสูตรในที่นี้ก็รวมเป็นพระอรหันต์ สองบวกกับ พระสกทาคามีพระโสดาบันสกทาคามีและอนาคามีรวมเป็นเท่าไหร่
อันนะ ห้าสิบแล้วเปล่าครับอาจารย์
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบนะ และก็นับรวมบุคคลผู้ตั้งอยู่ในมรรคทั้งสี่ อีก อีกสี่คือผู้ที่ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตตมรรคอีกสี่ จึงรวมเป็น
โอ้ ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บุคคลนี้ คูณ กับธุระสองอย่างบางคนมีศรัทธาธุระ อาศัยสัตทินรีเป็นใหญ่ในการเจริญกรรมฐาน นะก็มีห้าสิบสี่ บุคคลอาศัยปัญญาธุระมีปัญญินทรีย์ ออกหน้าเป็นประธาน ก็มีอีกห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกห้าสิบสี่เป็น
เป็นหนึ่งร้อยแปดโอ้โหถึงแล้ว
หนึ่งร้อยแปดนี่ถ้าโยมไปสวดมนต์
ถึงแล้ว
เยปุคละอัฏฐสตังปสัทธานี่ที่มาคือแบบนี้ ร้อยแปดใช่ร้อยแปดจำพวก
ร้อยแปดจริงๆสาธุละ
เป็นโอ้โหเห็นไหมสาธุแล้ว ยิ้มออกเลยตัวเลขออกหนึ่งร้อยแปด
จบ หนึ่งร้อยแปด
แต่อย่าคาดหวังว่าจะมาตามนี้นะ อันนี้ฝากไปญาติโยมทางบ้านอุตส่าห์ลุ้นตัวเลขอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด สองบวกอีกสี่เป็นห้าสิบสี่ลงแล้วร้อยแปดโอ้โหญาติโยมทางบ้านอาจจะ คำนวณตัวเลขอยู่ อันนี้เป็นจำนวนของพระอริยบุคคลนะโยมนะไม่ใช่งวดต่อไป
ไม่จริงว่าต่อไป
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน ดังนั้นในวันนี้ก็ได้นำ เกี่ยวกับธรรมะบางอย่างมากล่าวให้ฟังเพื่อที่จะให้เห็นว่า จำนวนของ พระอริยบุคคลที่กล่าวในพระสูตร โดยยกเพียงแค่คาถาคาถาเดียวมากล่าวนี้ ก็เพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นคุณของการศึกษา พระปริยัติไม่ว่าจะเป็นพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมก็ควรที่จะเป็นไป สอดคล้องกันเกี่ยวโยงกันไม่ควรที่จะปฏิเสธ พระธรรมคำสอนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ควรที่จะตัดออกโดยประการทั้งปวงไม่ควรที่จะเพิ่มเติมเข้ามาโดยประการทั้งปวง ควรสมาทานศึกษาประพฤติตามที่พระองค์ได้บัญญัติไว้เพราะความบริบูรณ์ในธรรมวินัยนั้นพระองค์บัญญัติไว้บริบูรณ์แล้ว นิมนต์อาจารย์ต่อครับ
สาธุสาธุอันนี้ก็เป็น ในช่วงเช้าในการเชื่อมโยงระหว่างพระสูตรกับอภิธรรม มันก็จะมีการเชื่อมโยงระหว่างพระสูตรกับ พระวินัยจริงๆสามปิฎกเนี่ยก็สามารถที่จะ ลงกันได้เพียงแต่ว่าในส่วนของพระวินัยเนี่ยมากไปด้วยสิกขาบทบัญญัติ แต่ว่า พอไปดูสมุฏฐานของอาบัติแล้วเนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นตัว อภิธรรม พูดถึงจิตพูดถึงสัญญาพูดถึงเวทนา เหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นในส่วนของ พระอภิธรรม ในส่วนของพระสูตรก็เช่นเดียวกัน เนื้อหาสาระ ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ใน พระดำรัสที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพระสูตรนะก็จะเป็นในส่วนของพระอภิธรรม แต่ว่าไม่ได้เป็นการแสดงแบบสิ้นเชิงเหมือนกับ อภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎกเนี่ยเป็นการแสดงแบบ สิ้นเชิง ปฏิเสธสัตว์บุคคลนะพูดถึงแต่ความเป็นไปของสภาวะธรรมที่ กำลังเป็น ไปอยู่ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เกิดมาจากการแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดมาจากพระสัพพัญญุตญาณ การที่พระองค์จะแสดงธรรมแล้วขัดกันเนี่ย ไม่มี มีแต่ว่าเราเรียนแล้วเข้าใจไม่ถึง เราคิดว่ามันขัดกัน อันนี้ก็เป็นความคิดของเรา เนื่องจากว่า ขอบเขตปัญญาของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัด นะ รู้ได้เท่าที่ที่รู้ ไม่สามารถที่จะไปรู้ทั่วถึงเหมือนกับ สัพพัญญุตญาณได้ งั้นเราก็ต้องสมาทานศึกษาตามที่พระองค์ทรง แสดงเอาไว้ พยายามทำความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาแล้วก็โอกาส ในเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ คณะครูบาอาจารย์ แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตอนนี้สัญญาณระฆังก็ดังขึ้นแล้วนะ จะได้ทำภารกิจในช่วงภาคเพลต่อไปก็กราบพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ถวายความเคารพพระเถระจะมาสุภาพนะครับ